สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้แปะเลทแล้ว เนี่ยมันต้องแปะแบบนี้เนาะถึงมันจะไม่เปิดข้างๆ แต่ตามจริงน่าจะตัดอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าเวลาปิดฝาข้างมันปิดยากครับต้องขันน็อตเอาของผมเจอแล้ว แล้วเวลาดินดินมันชอบเข้าไปในซอกนี้เนี่ย แต่อันนี้ไม่รู้จะเข้าไหมเพราะว่าปิดกาว สาม เอ็ม หมดเลย ต้องรอชม อันนี้น่าจะรอดอยู่นะรอดรอดรอด เพราะว่ามัน มันปิดทุกมันปิดหมดเลยเนาะกาว สาม เอ็ม นี่ แล้วแต่แผ่นข้างๆครับ ข้างๆก็เปะปุ๊บมาอย่างนี้แล้วก็ปุ๊บ แก้ว โอ้โห
ติดเบี้ยวไอ้ตั้มสายตาลี
อันไหนอันนี้ <laughs> ช่างสบูยติดเบี้ยวครับ ต้องโทษช่างสบูย
ยาวเท่านี้เหรอ
พี่ไหนทำไฟสามเฟสยัง
ฮะ
ทำไฟสามเฟสยัง
ทำไฟสามเฟสเลย
ไฟ อูนะ
ไปอู้สามเฟสอะไรตัวเก๋ไม่ซื้อมา
อ้าว
ก็ต้องไปเดินเรื่องก่อน
พี่ว่าพี่จะ พี่จะทำใช้อะไร
ลักไฟหลวงใช้นะ
<laughs>
<laughs> ตำรวจจับเลยเหรอ ลักไฟหลวงใช้ตำรวจจับเลยเนาะ
ยางจะหมดแล้วนี่ พอดีแหละทำเสร็จก็จอดเออ หน้าฝน
มันนี่แล้วนี่มันนี่ฝั่งนี้มันล้มนี่
ฮะ
นี่ข้างนี้มันตรงเนี่ยไปเอาเอาข้างนี้มันตรงพอข้างนี้ตรงปุ๊บฝั่งนี้มันเบี้ยว
ไหน อืม ก็พี่แปะไม่ตรงเนาะ
นี่ไง ใช่นี่เราเอาแนวนี้ไงตรงนี้แนวนี้มันตรงแล้วไงแต่ว่าฝั่งนี้มันเบี้ยวไง
นี่ขนาดนี้ก็ต้องทำสีใหม่เหมือนกันไม่ใช่บ่ ทำมันโลกแล้วนี่
ไหน
ช่างปีแหละต้องพิน
ไหน
ทำ
อันนี้มันรอยนี่ตัวนี้
นั่นแหละรอยรอยไอ้ลอกสีอ่ะข้างในอ่ะแล้วมันร้อน ข้างหน้านี้ทำรูปหมูนั้นด้วย
ฮะ
เอาให้แกเลย เอารูปหมูนั่นแหละ
เอารูป เอารูปหมูหน้าปกเฟซผมนะ
เออเอาโหดๆเลย เอา
หมูบิน
<laughs>
ต้นซิ่งอ่ะใส่บอกว่าไอ้เนี่ยคันเนี่ยตอนแรกลูกค้าจะเอาแล้วลูกหมูบินอ่ะ บอกเลยพี่มันเท่ดีมันน่ารักไอ้เป้บอกอู้มันเห็นบอกแกโคตรปัญญาอ่อนเลย
อุ๊เอาผ้าออกแล้ว เอาเท่เราพี่เราไม่มีใครทำเลย
เท่ ลูกหมูบินอย่างเท่
ใส่บังฝุ่นไปโหดเลย
เฮ้ยสามปีเตอร์เอาสองเก้า สองไม่เก้าใหญ่เกิน
นี่นะพี่ ไม่รู้เหรอ
แต่โบยบอกเมื่อวานสองเมตร
ไม่สองไม่แปดใหญ่
สองเมตรเก้ามันใหญ่เกินสองเมตรเก้า
หูลูเอาสี่เมตรไปเลยคนขับจะได้รู้ เอาอยากได้ใหญ่ๆไม่ใช่บอกสี่เมตรไปเลย
เนี่ยเลย
นี่เป็นไงล่ะอยากได้ใหญ่ๆจัดให้ขับได้ไหมล่ะเออ <laughs> ขับได้ไหมล่ะอยากได้ใหญ่ๆอ่ะ
เต็มสองเต็มสองฝั่งถนนอ่ะ
เออ <laughs> สี่ห้าเมตรเลยใส่มันไอเด็กก้านั่นนะพี่นะ ไอรถสิบล้อเหรอโอ้ อลังการมากเลย
โอ้ยดีมากเลยไอ้เจ้า
<laughs>
ที่จะรถจบนี่นี่ผมบอกนี่ ไม่ใช่ปัญหาภาษาจีนแต่ว่าบอกคุยกัน
ใส่ใหญ่ๆเดี๋ยวก็รู้เหมือนกระจกนั่นหรอก <laughs> บางฝุ่นไม่เอาหมด <laughs>
หาดูเพจไหนอีกที่มันขายกระจกข้างเลย
เปะแล้วพี่สามพัน
มีคนถามอยู่ว่า
ยังสวยเลยแต่ไม่รู้แกเอาหรือเปล่า
น้องมะนาวช่างอุ้ยทำอะไรบ้างทำเยอะแยะเลยนะ
ไม่เห็นมีเพจต่อ
นี่ไม่ไฟสร้างอาจารย์ตั้มเสร็จแล้ว
ถ้าอันนี้นนท์ นนท์ต้องทักบอกพ่อเลยนะว่าพี่เราไม่มีเงินทักบอกให้เขาซื้อไปใช้หมดเลย
ครับ
ถ้าพ่อโอนตังจ่ายให้เขาส่งมาด้วย
บอลสร้างไหม
เดี๋ยวให้แกซื้อใหม่
เอาใส่ ใส่ปุ๊บเสียบปลั๊กเลย ใส่ปุ๊บเสียบปลั๊กไม่เอาให้เขาลองเลยติดไม่ติดเราบอกพี่
ขายฝาครอบล้อได้เลยเนี่ยใครจะซื้อแต่พ่อพ่อจะใส่ฮิโน่
ขายครับ เท่าไหร่ล่ะ ไม่ถึงหมื่นหรอกใช่ไหมแปดพัน ถึงไหมพี่ มันก็เงาอยู่นะแต่มันมีตำหนิเยอะ
ขายเจ็ดพันพอแล้วพร้อมขามันเป็นตัวรุ่นธรรมดาเอง
เท่าไหร่นะพี่
พร้อมขาทั้งหมดเจ็ดพัน
เจ็ดพันครับพร้อมขาย นี่ตามจริงอันนี้ก็น่าเปลี่ยนนะมันถลอกแล้วเนี่ย ให้ใส่ของไง อะไรนะหน้ายักษ์ได้ไหม
ได้ไม่อยาก
เราให้มันปิดรองเท้ามาอย่างเงี้ยสวยเลย เดี๋ยวเราพามาชมฝาครอบครับ ต้องโพสเฟซนะถึงมีคนซื้อ ตำหนิมันก็ตามงานตามสภาพครับขาย พอใช้ได้มันก็เงาอยู่นะ ต้องเอาไปขัด
ต้องไปทำไฟโรบคอป
สวยอยู่นะนี่ใส่มา งานนอก สี่ปีแล้ว ห้าปี ไม่มีสนิม นี่ครับ
แต่งไว้ให้เสียบอยไว้ไปเที่ยวกัน ใช่ไหมเซนน
อืม
แต่งไว้ให้เสียบอยไปเที่ยวครับ
อืมเอาไว้ไปเที่ยวคาราโอเกะตอนกลางคืน
เอาส่งฟิลมันตัวสตาฟเกียวให้ก่อนดิ
อะไรนะ
อันนี้มันต้องทำขาใหม่หมดเลยนะเนี่ยเพราะว่า
สตาฟเกียว
ไอตัว
ส่งฟิล
เขาเรียกอะไร
ตัวสตาฟเกียว
อ๋อตัวตามเกี้ยวนะ
เหมือนลูกตุ้มอ่ะไอ้วงกลมอ่ะ มันหักไงเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอาให้น้อง ดู
ตามจริงถ้าเป็นของนอกมันจะเป็นตะกั่ว
มันอยู่มันอยู่ตรงไหน
แต่อันนี้ไม่รู้มันไปไหนหมดแล้วเละหมดแล้ว ทำไม ฝาครอบนี้ขาฮีโน่ครับ ถังน้ำมันก็ขายนะครับไม่รู้ขายได้ยัง
ไหนดูตัวตัวตามเกี้ยวผม
คือดินไม่เอามาออก
ยางไม่ได้ตรงนี้ ตอนไหนไปไหน
ขาย
อุ้มเธอไปไหนหมดเลย โอ้ มาเป็นไทยนะสองที หมดทุกตัวเลยอยู่ แล้วพอไปตอน
ตอนหาตัวตามเกี้ยวให้ลูกพี่นี่ ปอน ที่ไฟเสียงเพลงด้วย ปอนได้ข้าวแล้วปอน
นี่ครับ
ปอนหาตัวตามเกี้ยวให้ลูกพี่หน่อย
ข้างนี้น่าจะซื้อใหม่มั้งเลย แต่มันเป็นลายเดียวกัน ใช่ใช่ลายเดียวกันขาเหมือนกันเป๊ะเลย นี่ครับขาย สนใจก็ทักเฟซ มาได้ ทักเฟซเสียอันทักเฟซผมหรือไม่ก็ทักเฟซพ่อ เฟซช่างสปุยก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวพามาชม เจ็ด อี พี่เบนซ์ จะสวยขนาดไหนครับ